ละลายในปากเลยอ่ะ คือชิ้นใหญ่จนต้องกัดสองคำเลยอ่ะ ประจันหน้ากับเชฟเลยอ่ะ เชฟหน้าตาดีด้วย โอ้โออิชิ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวจัง by ต้อมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ในช่องทาง Welovetogo แบบนี้ค่ะ รีวิวทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารที่เที่ยว หรือแม้แต่งานอีเวนต์ต่างๆนะคะ ที่ไหนมีให้รีวิวรีวิวหมดเลยค่ะ และภายในไอคอนสยามนี้นะคะ ก็มีห้างญี่ปุ่นนะคะ มาเปิดนะคะ ซึ่งเปิดที่ประเทศไทยเป็นสาขาแรกเลย แล้วก็ให้เกียรติประเทศไทยด้วยโดยใส่คำว่าสยามนะคะ ไว้ข้างหน้าค่ะ นั่นก็คือสยามทาคาชิมายะนั่นเองนะคะ วันนี้ตามรอย หก ร้านเด็ดด้วยกันนะคะ จะมีร้านอะไรบ้างเดี๋ยวตามต้อมไปดูข้างในดีกว่าอุ้ยต้องแบบโออิชิมากๆแน่ๆเลย ตามไปดูกันเลยค่ะ มาถึงร้านแรกแล้วนะคะ นั่นก็คือร้าน Sushi Katsu ค่ะ อันแรกของต้อมเลยน่ากินมากจะบอกว่าเป็น limited edition ว้าคือเขามีจำนวนจำกัดในแต่ละวันนะคะ ต้องรีบมาทานแล้วนะ อันนี้คือจะเป็นเมนูนะคะ Tenkomori ค่ะ จะเป็นปลาหลาย ๆ อย่างรวมกัน แล้วเราสามารถท็อปปิ้งเพิ่มหอยเม่นเข้าไปได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะมีหอยเม่นหอยเม่นอยู่อย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเมนูนี้นะคะ Tenkomori เนี่ยจะเป็นไซส์ปลาที่ค่อนข้างจะเนื้อใหญ่ที่สุดใน everything เมนูปลาของร้านนี้เลยนะคะอิตาดากิมัส ละลายในปากเลยอ่ะ คือชิ้นใหญ่จนต้องกัดสองคำเลยอ่ะ อร่อยมาก Overflow ค่ะ เป็นซูชิหน้าล้น โอ้โห ล้นจริง ๆ เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าล้นมาก จะเป็นปลาแซลมอน ปลาเนื้อขาว ข้าวห่อสาหร่าย อืม อืม สำหรับร้าน Sushi Katsu ร้านนี้นะคะ รับประกันเรื่องความสดความอร่อยของปลาแล้วก็อาหารทะเลต่างๆ ภายในร้านเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาจะได้รับสินค้าอาหารทะเลแล้วก็ปลาต่างๆเนี่ยส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น สัปดาห์ละสองครั้งด้วยกันก็จะเป็นวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ค่ะ ก็เลยทำให้อาหารเนี่ยมาแบบว่าสดตลอดเลยนะคะ ทุกๆ สัปดาห์เลยเราก็จะได้กินของอร่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ Okonomi Iseya ค่ะ ร้านนี้นะคะก็บอกอยู่แล้วค่ะโอโคโนมินะคะแปลว่าพิซซ่าใช่ไหมคะภาษาญี่ปุ่นค่ะร้านนี้ก็เลยเน้นขายพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะแต่ความพิเศษของเขาเนี่ยก็จะมีพิซซ่าหน้าแบบเยอะมากให้เลือกเยอะมากพิซซ่าหน้าเนื้อพิซซ่าหน้ารวมหน้าปลาหมึกพิซซ่าหน้าหมูพิซซ่าหน้ากุ้งพิซซ่าหน้าเบคอนชีสปลาหมึกไข่ม้วนแล้วก็ยากิอุด้งแล้วก็ Yaki Soba ด้วยนะคะเพราะว่านอกจากพิซซ่าแล้วร้านเนี้ยเขาขาย Yaki Soba ด้วยเนี่ยค่ะฉ่ำเลยอ่ะ อืมอืม ข้างหน้าจะแบบมีความกรอบนิดๆ ข้างในจะนุ่มละมุนมากเลยไส้เยอะ แล้วก็ซอสที่ราดอ่ะอืมมันหอมอร่อยมาก อืม อืม อร่อยปลาหมึกไข่ม้วนค่ะอืม อืม ดี เจ้มจนมาก เป็นเมนูที่แบบกินง่ายๆสั่งง่ายๆเขาจะแบบว่าทำจานต่อจานจะได้ความร้อนคือไม่ได้ทำค้างไว้พอสั่งอะไรปุ๊บอย่าง Yaki Soba เนี้ยเชฟก็จะบอกเลยว่ารอแปดนาทีนะก็คือใช้เวลาการผัดประมาณแปดนาทีเราก็จะได้กินแบบสดใหม่แล้วก็ร้อนๆเลย เดี๋ยวเรายังไม่หมดนะคะเราพาไปดูร้านที่สามกันต่อค่ะว่าจะเป็นเมนูอะไรนะคะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ และตอนนี้ต้อมก็มาอยู่ที่ร้านเด็ดร้านที่สามในห้างสยามทาคาชิมายะแล้วค่ะนั่นก็คือ Hakone Cafe นะคะ วัตถุดิบที่นี่ต้องบอกว่าทำมาจากปลาที่แบบว่าคุณภาพแล้วก็ชั้นดีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะก็จะผสมระหว่างคามาโบโกะนะคะแล้วก็เป็นข้าวไข่ข้นค่ะ อืม อร่อยอ่ะ เมนูนี้ค่ะก็คือโอเด้งอุด้งนะคะ สดน้ำซุปสไตล์ คนญี่ปุ่น โอ้โออิชิ อืมอันนี้เป็นข้าวหน้าไก่ย่างผัดซอสนะคะโอ้โห อืม ซอสอร่อย มีแบบหอมเหมือนแบบพริกไทยดำอะไรเงี้ย ไก่ย่าง อืมดีอ่ะห้ามพลาดเลยนะคะนี่เป็นลูกชิ้นอาเกะค่ะไม้ละสามสิบบาทแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นสองไม้ห้าสิบห้าบาท อยากจะบอกว่าอันนี้คุ้มค่ามากและคู่ควรมากเลยเพราะว่าเป็นลูกชิ้นที่ทำจากปลาไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นปลาแบบชั้นดีสุดๆเลยนะคะเป็นปลาล้วนๆนี่เลยมีน้ำจิ้มให้เลือกสามแบบเลยนะคะซีฟู้ดน้ำจิ้มหวานค่ะน้ำจิ้มซอสญี่ปุ่นค่ะ เป็นปลาล้วนร้านอร่อยในสยามทาคาชิมายะยังไม่หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอาหารเมนูอะไรค่ะ นี่ค่ะตอนนี้สยามทาคาชิมายะนะคะก็ต้อนรับฤดู autumn นะคะหรือว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ตรงกับประเทศญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้เลยนะคะก็แต่งเป็นธีมนี่เลยค่ะใบเมเปิลนะคะเต็มห้างไปหมดเลยอ่ะ ตรงนี้มีของกินเยอะมากเลยค่ะในสยามทาคาชิมายะนะคะไอคอนสยาม เนื้อก็น่ากิน คือเดินตรงข้างล่างตรงสยามทาคาชิมายะเรารู้สึกคิดถึงญี่ปุ่นมากเหมือนได้ feel แบบเราเดินอยู่บนสถานีรถไฟในญี่ปุ่นเปียบเลยอะค่ะ เหมือนไหมเหมือนมาก เนี่ยเวลาแบบเดินบนสถานีรถไฟญี่ปุ่นใช่ปะก็จะแบบเป็นลานกว้างๆแล้วก็จะมีร้านขายของเป็นบูธซ้ายขวาซ้ายขวาแบบเนี้ยก็จะมีแบบให้เราเห็นวิธีการทำแบบสดๆอย่างนี้เลยเราก็แบบมาดูตรงนี้ได้พอได้กลิ่นหอมๆใช่ไหมเราก็สั่งแล้วก็ซื้อขึ้นรถไฟไป <laughs> เหมือนเนาะคือแบบคิดถึงญี่ปุ่นนะอยากให้มาสยามทาคาชิมายะมากอะ่ะคือเป็นห้างที่แบบว่าได้ feel เลยอะ่ะ ดูดิ น่ากินมากเป็นแบบเบนโตะอะซื้อไปกินบนรถไฟก็ได้นะ ชูเวม และนี่นะคะก็เป็นไฮไลท์นะคะร้านเด็ดร้านที่สี่แล้วนะคะนั่นก็คือ Sun Fresh Japan นั่นเองค่ะที่นี่นะคะก็จะมีผลไม้นะคะตามฤดูกาลของประเทศญี่ปุ่นนะคะแบบเพียบเลยเรียกว่ายกญี่ปุ่นมาไว้ที่สยามทาคาชิมายะเลยนะคะมีทั้งแอปเปิลลูกพลับองุ่นแต่ว่าไฮไลท์ในช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนี้นะคะผลไม้ที่แบบขึ้นชื่อของญี่ปุ่นแล้วก็จะมีผลใหญ่หวานฉ่ำกว่าปกติมากๆนะคะนั่นก็คือองุ่นค่ะ นี่เลยนะคะลูกพลับค่ะซึ่งจะมีความไซส์ใหญ่มากเลยนะคะเป็นลูกพลับของจังหวัดทตโทรินะคะนี่ใครที่ชอบกินนะคะมันญี่ปุ่นนะคะก็จะมีทั้งแบบว่าเนื้อที่แบบเป็นแบบว่าอะไรนะ silk sweet นะคะแล้วก็จะมีทั้งแบบเบนิฮารุกะที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความหวานเนื้อละมุนไม่มีเสี้ยนด้วย ว้าว น่ากินมาก ๆ เลยนะคะ อย่างอันนี้ค่ะจะเป็น sweet potato นะคะ on ice cream ค่ะ เบนิโฮรุกะนะ ใครๆก็รู้ว่าเนื้อจะนุ่มละมุนไม่มีเสี้ยน อืม อืม อร่อยมาก เป็นน้ำลูกพลับปั่นนะคะ ของจังหวัดทโทริด้วย อืม อร่อยองุ่น Shine Muscat นะคะ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในตอนนี้เลย คือใครที่เคยชิมที่สวนที่ประเทศญี่ปุ่นบอกได้เลยว่า ตอนนี้บินไม่ได้มาที่สยามทาคาชิมายะได้เลยค่ะ ร้าน Sun Fresh Japan นะคะ มีให้ทานแน่นอน อืม โอ้ไกลไป ไม่ส่องไปในลิ้นปี่คอหอยทะลุกระเพาะไปเลยอะ แล้วเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปนะคะว่า จะพาไปร้านอะไรกันต่อนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวชิมพาเฟ่ Shine Muscat แก้วนี้ก่อนนะคะ ดีจังเลยค่ะ ตอนนี้ตั้มก็อยู่ที่ร้านเด็ดของสยามทาคาชิมายะร้านที่ ห้า แล้วนะคะ นั่นก็คือร้าน Yuzu House by Honeymoni ค่ะ ส้มยูสุก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของญี่ปุ่นไม่แพ้กัน เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมเอาส้มยูสุเนี่ยไปประกอบอาหาร แล้วก็ทำอาหารหลายเมนูมากมาย เพราะว่าอย่างที่ทราบกันค่ะว่าส้มยูสุเนี่ยจะมีวิตามินซีแล้วก็ไฟเบอร์สูงมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญร้านนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ จากส้มยูสุไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำผึ้งของส้มยูสุที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นให้เราได้ทานกันแบบสดๆเลยนะคะ Yuzu Cheesecake นะคะอือหือ หอมก่อนเลย อืม ได้กลิ่นส้มยูสุ หอมๆเพราะว่ากลิ่นส้มยูสุเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว หอมแล้วก็นุ่มแล้วตัวชีสเค้กจะแบบนิ่มแล้วก็ละมุนมากจะเป็นฮันนี่ยูสุนะคะตัวนี้ อืม เปรี้ยวหอมหวานกลมกล่อมชื่นใจ นี่เห็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะก็คืออุจิมัทฉะฮันนี่ยูสุค่ะตัวนี้นอกจากจะใส่ตัวฮันนี่ยูสุลงไปแล้วเนี่ยจะเป็นชาอุจินะคะซึ่งก็คือชาที่แบบว่าชื่อดังของญี่ปุ่นเลยก็คือจากเมืองอุจิจังหวัดเกียวโตนั่นเองนะคะ หืม กลิ่นชาเขียวแบบ สุดอะคือแบบชาเขียวอุจินี่รู้ดีอยู่แล้วว่าเลิศมากแล้วก็แบบเข้มข้นมากเลยนะคะของเกียวโตแล้วผสมกับฮันนี่ยูสุเข้าไปนะคะ หอม หอมชาเขียวแล้วก็หอมส้มยูสุด้วยสองอย่างปะทะกันคือแบบลงตัวดีมากร้านอร่อยยังมีต่อค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าร้านต่อไปจะเป็นร้านอะไรนะคะ และตอนนี้นะคะต้อมก็มาอยู่ร้านเด็ดร้านที่ หก ของห้างสยามทาคาชิมายะไอคอนสยามแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านหลังจากที่เราทานอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยชื่นใจกันแล้วใช่ไหมคะร้านที่ หก ร้านนี้ก่อนกลับบ้านเพราะว่าอยู่ติดประตูทางออกใช่ไหมคะเราต้องแวะร้านนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือร้าน DONQ นั่นเองร้านนี้เขาเรียกว่าเป็นเบเกอรี่ที่แบบมีต้นกำเนิดที่เมืองโกเบนะคะประเทศญี่ปุ่น อายุของเขาเนี่ยก็เก่าเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ากว่าร้อยปีแล้วนะซากุซากุช็อกโก้ค่ะ ราคาก็จะแบบห้าสิบบาทนี่มีสองรสชาติไปเลยนะคะอร่อยตัวนี้ค่ะจะเป็นจัมโบ้ฟรานซ์นะคะราคาห้าสิบห้าบาท จัมโบ้มากขออนุญาตจับ ใหญ่กว่าหน้าอีกค่ะดูดิอย่างอันนี้จะเป็น Honey French ค่ะ ก็จะเป็นขนมปังยาวๆนี่เข้ามาดูเข้ามาดูใกล้ๆเร็วตัวนี้จะเป็นขนมปังนะคะชีสนุ่มค่ะหกสิบบาทนะคะเป็น puffy cheese นะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นเหมือนสไตล์ฝรั่งเศสที่จะแบบเหมือนดูข้างนอกจะแบบอบกรอบใช่ไหมแต่จริงๆคือความกรอบของเขาจะบางๆแต่พอกัดเข้าไปแล้วข้างในจะแบบนุ่มมากนี่ก็เป็นร้าน DONQ นะคะอยู่ติดประตูทางออกของสยามทาคาชิมายะไอคอนสยามเลยใครจะกลับบ้านอย่าลืมแวะร้านนี้เพราะว่าราคาไม่แพงที่สำคัญขนมปังอร่อยมาก